ที่มันเกิดขึ้น จากกรณีโครงการก่อสร้างที่ทางรถไฟ ความเร็วสูงที่สีคิ้ว นครราชสีมานะครับที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ แล้วก็ เมื่อเช้านี้ก็ได้รับรายงานว่า มีเหตุ อุบัติเหตุในลักษณะคล้ายกันนะครับ จากโครงการ ทางยกระดับที่ พระรามสองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ น่า สลดใจแล้วก็น่า น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็คือนอกจากมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ย มันถูกดำเนินการโดยผู้รับจ้าง รายเดียวกัน ซึ่งผู้รับจ้างรายนี้เนี่ยผมก็อยากจะกราบเรียนที่ประชุมทุกท่าน ให้ ได้รับทราบ ว่ามันมันไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวานแล้วก็วันนี้ ในรอบ สิบเดือนที่ผ่านมา ก็คือเอาไม่เอาโครงการที่มันไม่ได้เป็นข่าวเยอะแยะ เอาเพียงโครงการที่ต้อง เอ่อ ต้องที่เป็นที่น่าสนที่เป็นที่ สนใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็คือเริ่มมาตั้งแต่ เดือนเมษายนที่มี เหตุการณ์แผ่นดินไหว ตึกสตง.นะครับซึ่งเป็นอาคาร สามสิบชั้นเนี่ยก็ถล่มลงมาทั้งตึก หลังจากนั้นไม่นานก็มีเหตุการณ์โครงสร้างที่ ของทางด่วนใช่ไหมครับ อี ที เอ นะครับ ที่พระรามสองเช่นกันแต่ว่าในเป็นช่วงต้นๆคือแถวๆปากท่อ เขาเกิดลักษณะ โครงสร้าง support นะครับ ล่ม ถล่มลงมาก็เป็นเหตุให้มี มีความเสียหาย นั่นนั่นสองแล้วนะในในเวลาใกล้เลี่ยกัน แล้วก็จนถึงเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ดังที่ทุกท่านคงทราบ ยังไม่ทันที่จะประชุมเรื่องเมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้ก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นอีก ดังนั้นผมคิดว่าวันนี้ผมคงไม่ได้มาเชิญท่านมาประชุมแล้วก็มาบอกว่าท่านจะออกมาตรการอะไรจะแก้กฎหมายอย่างไร นะครับจะ ออกกฎกระทรวงอย่างไร คง ตรงนั้นต้องเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอยู่แล้วแล้วผมคิดว่าวันนี้กฎหมาย ควบคุมการก่อสร้างหรือกฎหมายในการ ดำเนินการ จัด จ้างนะครับ ผู้รับเหมา ก่อสร้างผู้ควบคุมงาน คงต้องมีปัญหาแล้วแหละ เพราะว่าถ้าผมจะยกตัวอย่างอันนี้ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกรุณาคิดตามเดี๋ยวจะได้ให้ให้ ความเห็นร่วมกันต้องต้องขอบพระคุณท่านอัยการสูงสุดด้วยนะครับที่ท่านกรุณาร่วมประชุมทางออนไลน์ด้วยตัวเองครับขอบคุณมากตลอดจน ผู้ที่ร่วมประชุมทางออนไลน์ทุกท่านด้วย ผมยกตัวอย่างว่า เมื่อมันเกิดเหตุการณ์ ที่สตง.จนจนถึงวันนี้ นะครับ ผมได้รับทราบมาว่า สัญญาก็ยังไม่ได้ถูกยกเลิก แล้วผมถามว่าแล้ววันนี้เนี่ย ถ้าสัญญาไม่ถูกยกเลิกก็ก็ต้องปรับไหมครับเพราะงานก่อสร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับ แล้วปรับแล้วปรับ ปรับหรือยังก็ยังไม่ได้ปรับ แล้วงานก่อสร้างจะเสร็จเมื่อไหร่ในเมื่ออาคารไม่มีแล้ว ศูนย์ไปแล้ว นะครับ ถ้าจะ ถ้าจะบอกว่าจะปรับก็คือเท่ากับว่าก็ต้อง สร้างอาคารนี้ขึ้นมาใหม่แล้วก็ส่งตามงวดงานต่างๆซึ่งงวดงานก็ส่งแล้วก็จ่ายเงินไม่ได้ด้วยถูกไหมเพราะว่า มันเลทมันเลทแล้วแล้วก็จ่ายไปแล้ว นะครับ ในสัญญาทุกสัญญามี หลักประกัน แบงก์การันตีอะไรต่างๆมีการเรียกหรือยัง ใช่ไหมก็ยังไม่ได้เรียกเท่าที่ผมทราบ ตอนนี้ก็เปรียบเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนพื้นที่สตง.ก็ ระงับการก่อสร้าง อาคารสำนักงานใหญ่ไว้ก่อน นะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งละแต่ว่าไม่มีการดำเนินการใดๆกับผู้รับจ้าง ไม่มีการขึ้นบัญชีดำไม่มีการประกาศเป็นผู้ละทิ้งงาน ไม่ทันไรก็เกิดเหตุการณ์ที่ พระรามสอง ตรงนั้นก็ได้ทราบว่ามีการ ซ่อมใช่ไหมครับท่านผู้ว่าซ่อมซ่อมแซมเสริมให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าก็ เป็นผู้รับจ้างรายเดียวกัน เหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิตไหมครับ มีคนงานใช่ไหม
มีมีห้าห้ารายครับห้าท่าน
มีคนที่สามด้วยป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะนั่นก็เป็นอันนี้ก็เป็นคนงาน แล้วก็ สำหรับของกระทรวงคมนาคมเองเราก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกัน เหตุการณ์ ก่อสร้างรถไฟรางคู่ที่ที่เอ๊ะเร็วสูงที่ถ้ำถล่มอ่ะ อันอันนั้นเร็วสูงเหมือนกันใช่ไหมฮะโครงการเดียวกันเลยต่อเนื่องเชื่อมต่อกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานตรงนั้นก็มีผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นคนของผู้รับเหมานะครับแล้วก็มาเหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ คราวนี้ สื่อหลายคน ทางสื่อมวลชนหรือว่าบุคคลที่สนใจกรณีนี้ก็ ตั้งคำถามเดียวกันว่าแล้ว เราทำอะไรกันอยู่ ผมที่โดนหนักเลยว่าทำไมไปเล่นงานการรถไฟ ด้วย กรณีเมื่อวานนี้ผมต้อง ต้องต้องชี้แจง ที่ว่าต้องเกี่ยวข้องกับการรถไฟด้วยนะต้อง เพื่อต้องให้ทุกคนเข้าใจนะครับรบกวนท่าน ท่านอัยการสูงสุดด้วย เหตุการณ์เมื่อวานที่การรถไฟต้องรับผิดชอบเพราะว่า ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดใช้บริการการรถไฟครับ ไม่เกี่ยว เรายังไม่นับถึงเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการการก่อสร้างนะครับ ของของของผู้รับจ้างแต่ว่าสิ่งที่การรถไฟหนีความรับผิดชอบไม่ได้ สิ่งแรกก็คือ ผู้โดยสารรถไฟที่กำลังเดินทางโดยรถไฟของเราแล้วไปประสบเหตุตรงนี้ยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับไม่ใช่ความรับผิดเรื่องของไอ้ผู้รับเหมาเนี่ยรับผิดอยู่แล้วรับผิดต่อการรถไฟแต่การรถไฟต้องรับผิดต่อ ต่อผู้ใช้บริการนี่คือขนส่งมวลชน แล้วผมก็จะขยายไปกว่านั้นงาน ในกรณีเรื่องของรถไฟที่เดินทางไปอุบลเมื่อวานเนี่ย การเดินรถของการรถไฟการรถไฟไม่ได้จ้าง ไม่เหมือนกับกทมจ้าง บี ที เอส ถูกไหม ไม่เหมือนรฟมจ้าง อะไร เอ็ม นั่นแหละ นะครับ เอ่อเป็นบริษัท ที่เดินรถใต้ดิน ไอ้นี่เราเดินรถเองเพราะฉะนั้น คนที่บอกบอกบอกว่าการรถไฟไม่เกี่ยวนายกไปหาเรื่องผู้ว่าผมไม่ได้หาเรื่องเลยครับผมพูดตามเนื้อผ้านะครับ ก็ผม ไม่ทราบแม้กระทั่งว่าตอนนี้ท่านผู้ว่ารักษา ยังไม่มีผู้ว่าการรถไฟ มีแต่รองผู้ว่ารักษาการอยู่นะครับ ในในในเมื่อมันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยมันต้องมีคนรับผิดชอบอยู่แล้วคนที่รับผิดชอบก็คือคนที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการสูงสุดนี่เป็นเป็นเรื่องปกติวิสัยเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ได้ทำความเข้าใจก่อนมันมีความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นสองอย่างสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้คือหนึ่งเหตุการณ์ที่รัฐในฐานะผู้ให้บริการ นะครับ กับประชาชนในการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชนที่ใช้ บริการของเราสองแน่นอนละรัฐ ต้องไปเรียกร้อง ความเสียหายนะครับดำเนินการใดๆก็ตามตาม ที่ระบุในสัญญาหรือดำเนินการ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยเกิดขึ้น ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ในอนาคต สำหรับผู้ที่จะมาก่อสร้างโครงการเหล่านี้กับรัฐ แต่ อย่างที่ผมเรียนวันนี้ประชุมเอาแค่เรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป ไป พูดถึงว่าเดี๋ยวจะทำยังไงต่อตรงนั้นเนี่ย ทางกรมบัญชีกลาง นะครับทางหน่วยงานกรมโยธาก็ขอบคุณสภาวิศวกรด้วยที่ท่านนายกสภามาเองนะครับแล้วก็อาจารย์ธเนศซึ่งเรา รบกวนท่านเสมอเมื่อมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือว่า ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมถามก่อนว่า ท่านจะดำเนินการกับบริษัทอิตาเลียนไทย อย่างไรสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น สี่ แอคสี่เหตุ นะครับในใน ช่วงหนึ่งปีช่วงสิบเดือนที่ผ่านมา ถ้าท่านบอกว่ายังทำอะไรไม่ได้เขาก็ยังต้องสร้างต่อไป เลิกสัญญาก็ไม่ได้เรียกร้องความเสียหายก็ไม่ได้ขึ้นบัญชีดำก็ไม่ได้ระงับให้มีการ ประมูลโครงการใหม่ๆก็ไม่ได้ผมว่าอันนี้อันนี้เรา เราต้องเป็นปัญหาเรามีปัญหาแน่นอน นะถ้าวันนี้เราบอก เอ่อ ถ้าถ้าผมจะเอาตัวรอดผมก็บอกว่าตอนนี้รัฐบาลรักษาการนะผูกพันอะไรก็ไม่ได้สภาก็ไม่มีแก้ไขกฎหมายก็ไม่ได้ อ่ะถ้าพูดแบบนี้ปุ๊บท่านทำไงต่อ ท่านท่านยังเป็นหน่วยงานราชการที่ท่านต้อง ดำเนินการให้มันเกิดความ ชัดเจนแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนตรงนี้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ เรายังไงก็ยังคาบเกี่ยวอยู่แต่วันนี้ผมไม่พูดหรอกครับว่า ว่า เออ นี่เป็นรัฐบาลรักษาการอีกสามสัปดาห์มีการเลือกตั้งนะ รัฐบาลนี่คือรัฐบาล อาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกแล้วครับว่ารักษาการไม่มีความรับผิดชอบก็ยัง เต็มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ยังใช้สิทธิ์ของความเป็นรัฐบาลอยู่เป็นหัวหน้ารัฐบาลอยู่ที่บอกว่าเกิดเหตุแบบนี้ แล้วเที่ยวนี้ผมคง ยอมไม่ได้แล้วมั้งที่ จะบอกว่างั้นก็ หยุดงานไป สองสัปดาห์แล้วเขาก็รายงานมา แล้วเขาก็เขียนเลยเขาก็รีแพลนมาแล้วก็ทำงานต่อไปเมื่อกี้ยังไม่ทันเดินเข้าห้องมาก็มีคนมาบอกว่าเขาทำงานไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านไปหยุดเดี๋ยวงานไม่เสร็จ ไม่เสร็จก็ไม่เสร็จครับ ถ้าปล่อยให้มันเสร็จแล้ว มันต้องเสี่ยงว่ามันจะมีอะไร เป็นอันตรายอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ ถ้ามันจำเป็นจะต้อง ยกเลิก สัญญา แล้วหาคนมาทำใหม่ในส่วนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะใช้เงินเท่าไหร่ ในสัญญาผมเชื่อว่ามีระบุไว้ครับว่าส่วนเกินก็จะต้องเรียกร้องกับหลักประกันสัญญา แล้วก็ไปเรียกร้องกับผู้รับจ้าง ที่จะต้องรับผิดชอบในฐานะผู้ทิ้งงาน ผมก็พูดเป็นกรอบอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับวันนี้ผมมีทั้งเลขากฤษฎีกามีทั้งท่านอัยการสูงสุดนะครับมีทั้งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนดูแลเรื่องของจัดซื้อจัดจ้างเพราะฉะนั้นผมคิดว่า วันนี้คงต้องมี ข้อสรุปจากที่ประชุมนี้ออกไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้และวันนี้ซึ่งมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากเพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยผู้รับจ้างรายเดียวกัน เพราะฉะนั้นในฐานะรัฐที่เป็นเจ้าของโครงการ วันนี้ท่านจะบอกว่าเป็นรัฐแล้วต้องต้องต้องไปกลัวเรื่องของ ของระเบียบผมว่าระเบียบยังไงก็ต้องเขียนว่าถ้าคนทำงานไม่ได้มาตรฐานคนทำงาน แล้วเกิดความเป็นอันตราย ต่อสาธารณะผมว่ามันก็ต้องมีช่องที่ท่านจะต้องดำเนินการใดๆได้นะครับเมื่อเช้าผมฟังรายการมา ตอนนี้มันปล่อยให้ไปอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ไหม ท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางท่านก็บอกต้องรอหน่วยงานเสนอเรื่องขึ้นมาหน่วยงานก็ไม่เสนอพอผมไปจี้ที่หน่วยงานหน่วยงานบอกไม่ได้ครับการขึ้นบัญชีดำการ ประกาศทิ้งงานกันอยู่ที่กรมบัญชีกลางมันก็โยนกันไปโยนกันแบบนี้ไม่ได้แล้ววันนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วโยนไม่ได้แล้วนะครับก็ครบหมดแล้วนะผมมีทั้งกฎหมายมีทั้งเงิน มีทั้งผู้ควบคุมกฎมีทั้งที่ปรึกษากฎหมายแห่งรัฐมีทั้งเจ้าของงานเจ้าของโครงการเจ้าของงบประมาณ นะครับ มีทั้งสภาวิศวกรที่ จะให้ความเห็น ในฐานะที่เป็นตัวแทนของของภาค วิศวกรรมได้เพราะฉะนั้นก็คงต้อง ต้องต้องเรียนว่าวันนี้ก็คงต้องหาไม่ใช่ต้องก็เราคงจะต้องเดินออกจากที่ประชุมนี้ด้วยมาตรการที่มีความชัดเจนก่อให้เกิดความ มั่นใจกับประชาชนพึงพอใจต่อความรู้สึกของผู้ที่ สูญเสีย และที่สำคัญที่สุดต้องสร้างความมั่นใจให้กับ คนต่างชาติด้วยครับเราเที่ยวไป บอกมาลงทุนประเทศไทยมาลงทุนเยอะๆเรามีระบบโลจิสติกระบบการขนส่งที่ดีอีกหน่อยจะมีทั้งรถไฟเร็วสูงรถไฟรางคู่นะครับเชื่อมตะวันตกตะวันออกเหนือใต้ จะสร้างแลนด์บริดจ์ด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีเหตุเช่นนี้ขึ้นมาผมว่าที่ลงไปทั้งหมดมันจะสูญเปล่าเพราะฉะนั้นต้องคงต้องมีการดำเนินการบางอย่างผมก็พูดมากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมัน ผมว่าเป็นเหตุเป็นเป็นที่เดียวในโลกแล้วที่เกิดเหตุเหล่านี้ได้ว่าสองวันซ้อน นะครับอุบัติเหตุที่มี ลักษณะคล้ายคลึงกันมันเกิดขึ้นโดยผู้ดำเนินการคนเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องขอให้ทาง ที่ประชุมแห่งนี้ได้ดำเนินการนะครับ ให้มันเป็นรูปธรรมเกิดมาให้ให้มันเกิดขึ้นผมขออนุญาตตรวจสอบขอให้ท่าน เปิดฟลอร์โดยท่านเลขากฤษฎีกาสักนิดได้ไหมครับว่าหลังจากที่ท่านได้ฟังแล้ว นะครับจะทำอย่างไรและถ้ามีปัญหาในเรื่องของสัญญาระบุอย่างไรก็ต้อง รบกวนท่านอัยการสูงสุดช่วยให้ความเห็นนะครับแล้วจะได้เดินต่อไปได้ รวมทั้งหน่วยงานด้วยครับครับขอบพระคุณมากครับ
ท่านท่านจะให้
ตอบได้ไหมครับ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รวย